ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการแก้สมการนะคะ การแก้สมการคืออะไร ก็คือ การหาคำตอบ ของสมการนั่นเอง การหาคำตอบของสมการนะคะ ทีนี้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ตัวแปรเดียว เขียน อยู่ในรูป ax บวก b เท่ากับ 0 เมื่อ x คืออะไรคะ x เป็นตัวแปร a และ b เป็นอะไร ก็คือเป็นค่าคงตัว โดยที่ a จะต้องไม่เท่ากับ 0 นะคะ เพราะว่าถ้า a เท่ากับ 0 นี้ก็จะไม่มีตัวแปรตรงนี้นะคะ เพราะนั้น สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวก็คือ มีตัวแปร 1 ตัวนะคะ a กับ b เป็นค่าคงตัว แล้วก็ a ห้ามเป็น 0 นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง การแก้สมการกันเลย จงแก้ สมการ ต่อไปนี้ ข้อที่ 1 a ลบ10 a ลบ10เท่ากับ 5 วิธีทำ จากสมการ a ลบ10เท่ากับ 5 เราจะ แก้สมการนะคะ ก็คือเราจะต้องหาค่าของตัวแปร เราต้องกำจัดตัวเลขที่อยู่ข้างเดียวกันกับตัวแปรออก นั่นก็คือ เราก็ต้องกำจัดลบ10ออกใช่ไหมคะ ทำยังไงลบ10ถึงจะหายไป เราก็ต้องนำ10มาบวกทั้งสองข้างนะคะ นำ10มาบวก ทั้ง สองข้าง จะได้ อะไรคะ ก็จะเป็น a ลบ10บวก10ด้านขวาก็ต้องบวก10เหมือนกันนะคะ ทีนี้ลบ10บวก10ตัดกันไปนะคะ กลายเป็น0ด้านซ้ายก็จะเหลือแค่ a เท่ากับ ตรงนี้ทำเครื่องหมายให้ตรงกันนะคะ ตรงนี้ ทำเครื่องหมายให้ตรงกันจะได้สวยๆ5บวก10ได้เป็น15ได้ a เท่ากับ15คำตอบเราจะจริงไหมเราก็ตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบคำตอบโดยการ ทำยังไง ก็คือแทน a เท่ากับ15ในสมการ a ลบ10เท่ากับ5จะได้ a คืออะไรล่ะ a ก็คือ15เดี๋ยวเปลี่ยนตัวหนังสือ a ก็เป็น15ลบกับ10 15ลบ10เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ5ก็เป็นยังไง ซึ่งเป็นจริงนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น5เท่ากับ5เป็นจริง พอเป็นจริงดังนั้นเรารู้แล้วคำตอบของสมการคือ อะไรคะ คำตอบของสมการเราก็คือ15ก็ตอบ15เสร็จเรียบร้อย ขีดเส้นใต้ ต่อไปข้อที่2เอาแนวนอนดีกว่าตัวหนังสือจะได้ใหญ่ๆขึ้นเนาะ ข้อที่2จงแก้สมการ t ลบ t บวก1ส่วน2เท่ากับ3ส่วน2วิธีทำ จาก t บวก1ส่วน2เท่ากับ3ส่วน2เราทำยังไงคะข้อนี้ เราจะกำจัดอะไร เราก็ต้องกำจัด1ส่วน2ออกไปนะคะ ตอนนี้เป็นบวก1ส่วน2ทำยังไงถึงจะหายไป เราก็ต้องนำ1ส่วน2มาลบออกทั้งสองข้างใช่ไหมคะ ก็จะเป็น เขียนใส่ด้านข้างเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นนำ1ส่วน2ลบ ออกทั้งสองข้าง ก็จะได้ เป็น t บวก1ส่วน2ลบ1ส่วน2เท่ากับ3ส่วน2ลบ1ส่วน2ทีนี้ฝั่งซ้าย1ส่วน2กับลบ1ส่วน2หายไปนะคะ เหลือ t ก็จะได้เป็น t เท่ากับอะไรคะ3ส่วน2ลบ1ส่วน2ก็เหลือ2ส่วน2 2ส่วน2หรือ1ก็จะเป็นคำตอบ วิธีการตรวจคำตอบก็คือ แทน t เป็น2ส่วน2เข้าไปในสมการนะคะ ตรวจ สอบ แล้วก็แทน t เท่ากับ2ส่วน2ในสมการ t บวก1ส่วน2เท่ากับ3ส่วน2จะได้ t คืออะไรล่ะ t ก็คือ2ส่วน2บวก1ส่วน2เท่ากับ3ส่วน2 2ส่วน2บวก1ส่วน2ฝั่งซ้ายก็จะได้เป็น3ส่วน2 3ส่วน2ก็เท่ากับ3ส่วน2ก็เป็นจริง พอเป็นจริงดังนั้น คำตอบของสมการคืออะไรคะ คำตอบสมการของเราก็คือ2ส่วน2หรือ1นั่นเอง ก็ตอบ2ส่วน2หรือ1ต่อไป ข้อที่3 ถ้าเป็น m ส่วน 3 เท่ากับ -5 วิธีทำอาจาก m ส่วน 3 เท่ากับ -5 ตอนนี้เราจะหาค่า m ใช่ไหม เราก็ต้องทำให้ 3 หายไป ทำยังไง 3 ถึงจะหายไป 3 หารอยู่ข้างล่าง เราก็ต้องนำ 3 มาคูณข้างบนใช่ไหมคะ 3 ถึงจะหายไปนะ นำ 3 มาคูณ ทั้งสองข้าง ก็จะได้อะไรคะ จะได้ m ส่วน 3 คูณ 3 เท่ากับ -5 ก็ต้องคูณด้วย 3 เหมือนกัน ตรงนี้ 3 ตัด 3 เหลือ m ตัวเดียว m เท่ากับอะไรคะ -5 คูณ 3 ได้ -15 เวลาที่เราจะตรวจคำตอบเราก็แทน m เท่ากับ -15 ในนี้ -15 หารด้วย 3 ก็คือ -5 นะคะ เดี๋ยวข้อนี้เราไม่ต้องตรวจคำตอบแล้วเราตอบเลยนะคะ จะได้เห็นตัวอย่างเยอะๆ แต่ถ้านักเรียนทำแบบฝึกหัดนักเรียนไม่มั่นใจนักเรียนก็ต้องตรวจคำตอบนะคะ ตอนนี้เราตอบเลย ตอบอะไรคะ ตอบ -15 อย่าลืมขีดเส้นใต้ทุกครั้ง ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 9n เท่ากับ 72 วิธีทำ จาก 9n เท่ากับ 72 เราจะกำจัดอะไรคะ อันนี้เราก็ต้องกำจัด 9 ใช่ไหมคะ ให้ n เหลือตัวเดียว 9 คูณอยู่ใช่ไหม ทำยังไง 9 จะหายไป เราก็ต้องนำ 9 มาหารทั้งสองข้าง นำ 9 มาหารทั้งสองข้าง จะได้ 9n ส่วน 9 เท่ากับ 72 ส่วน 9 อะไรตัดกันได้บ้าง นี่ไง 9 กับ 9 9 เท่าไหร่ได้ 82 ได้ 72 ก็คือ 9 8 อันนี้ 9 1เราก็จะได้แล้วนะคะ ด้านซ้ายมือเหลือ n เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 8 ก็ตอบเลย ตอบ 8 ต่อไปข้อที่ 5 ให้แก้สมการ ลบ7ส่วน9บวก r เท่ากับลบ11ส่วน9วิธีทำจากเขียนโจทย์ก่อนนะ จากลบ7ส่วน9บวก r เท่ากับลบ11ส่วน9เราจะกำจัดตัวไหน เราต้องกำจัดลบ7ส่วน9ออกไปใช่ไหมคะ ทำไงถึงจะหายไปกลายเป็น0ฝั่งซ้าย เราก็ต้องนำ7ส่วน9มาบวกทั้งสองข้างนะคะ นำ7ส่วน9มาบวก ทั้งสองข้าง จะได้ ลบ7ส่วน9บวก r แล้วก็บวก7ส่วน9เท่ากับลบ11ส่วน9บวก7ส่วน9ตัวไหนหายไปคะ ลบ7ส่วน9กับ7ส่วน9กลายเป็น0นะคะ ด้านซ้ายก็จะเหลือ r เท่ากับอะไรคะ ลบ7ส่วน9บวกลบ11ส่วน9บวก7ส่วน9ก็จะได้ลบ2ส่วน9ลบ2ส่วน9เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเราก็ตอบแบบนี้เลยนะคะ ตอบลบ2ส่วน9อีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างที่6 เอาตัวไหนดี y ลบในวงเล็บลบ4เท่ากับลบ3วิธีทำจาก y ลบในวงเล็บลบ4เท่ากับลบ3ตรงเนี้ย ลบกับลบตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวกใช่ไหมคะ เราก็ปรับให้เป็นบวกได้เลย ก็จะเป็น y บวก4เท่ากับลบ3หลังจากนั้นเราทำอะไร เราก็กำจัด4ออกไปนะคะ ให้เหลือ y ตัวเดียว ทำไง4ถึงจะหายไป เราก็ต้องนำ4มาลบทั้งสองข้าง จะได้ เป็น y บวก4ลบ4เท่ากับลบ3ลบ4บวก4ลบ4หายไป เหลือ y เท่ากับอะไรคะ ลบ3ลบ4ก็จะได้ลบ7เพราะนั้นก็ตอบลบ7สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ การแก้สมการก็คือการหาค่าของตัวแปร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำจัดตัวเลขที่อยู่ข้างเดียวกันกับตัวแปรออกไปให้หมดนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่า ตัวเลขที่อยู่ข้างเดียวกันกับตัวแปรนั้น มีเครื่องหมายติดกันแบบนี้ เราสามารถที่จะ จัดการให้เหลือเครื่องหมายเดียวได้นะคะ ถ้าเราจัดการได้เราก็จัดการให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็กำจัดตัวแปร ทีนี้การกำจัดไม่ใช่กำจัดตัวแปร แล้วต้องกำจัดตัวเลขที่อยู่ข้างเดียวกันกับตัวแปรออกนะ ทีนี้การกำจัดเราทำไงเราก็ดูก่อนอย่างสมมติว่าข้อนี้ บวก4เนี่ย ทำยังไง4ถึงจะหายไปล่ะ เราก็ต้องนำ4มาลบ ถ้าบวกอยู่เราก็ต้องนำมาลบออกนะคะ ทีนี้มาดูข้ออื่น อย่างอันนี้ ลบ7ส่วน9กับบวก r เราก็จะกำจัดลบ7ส่วน9ตรงนี้เป็นลบ เราจะทำให้หายไปเราก็ต้องนำมาบวกเพื่อที่จะได้หักล้างกันออกไปนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าตัวเลขที่อยู่ข้าง เดียวกันกับตัวแปรนั้นคูณตัวแปรอยู่ ถ้าสมมติว่าคูณอยู่เราจะทำให้หายไป เราก็ต้องนำมาหารนะคะ เพื่อจะได้ตัดทอนออกไปนะคะ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่า ตัวเลขที่อยู่ข้างเดียวกันกับตัวแปรหารอยู่ ทำไงถึงจะหายไปเราก็ต้องนำมาคูณนะจะสลับกันอย่างนี้นะคะ ถ้าบวกอยู่ก็ต้องนำมาลบ ถ้าลบอยู่ก็ต้องนำมา บวกถึงจะหายไป แต่ถ้าคูณอยู่ เราก็ต้องนำมาหาร แต่ถ้าหารอยู่เราก็ต้องนำมาคูณนะคะ หลักการจะมีอยู่แค่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ให้ช่วยกด ไลค์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ